มานะทำงานหนักขึ้นเป็นสองเท่า เพื่อเก็บเงินรอวันที่ครอบครัวจะได้อยู่พร้อมหน้ากัน เวลาผ่านไป สมใจให้กำเนิดลูกน้อยที่น่ารัก เธอโอบกอดลูกด้วยความรักเต็มหัวใจ ลูกรัก แม่จะดูแลหนูให้ดีที่สุด เมื่อลูกน้อยเริ่มแข็งแรงขึ้น สมใจก็คิดถึงมานะ และชีวิตที่เธอต้องกลับไปสานต่อ เธอตัดสินใจกลับมาที่ห้องเช่าในเมืองโดยไม่ได้บอกมานะล่วงหน้า กะจะสร้างเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้สามีดีใจ หัวใจเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้น เมื่อเธอเดินขึ้นบันไดไปยังห้องเช่าของพวกเขา เธอหยุดอยู่หน้าประตูห้อง แต่เมื่อมือบิดลูกบิดประตู เสียงหัวเราะแผ่วๆก็เล็ดลอดออกมาจากด้านใน และภาพที่เห็น ก็ทำให้โลกทั้งใบของเธอพังทลายลงในพริบตา มานะ สามีของฉันกำลังอยู่กับผู้หญิงอีกคน ผู้หญิงคนนั้นคือดวงดาว เพื่อนร่วมงานในโรงงานเดียวกัน มานะ นี่มันอะไรกันเนี่ย